Hollywood Game Night Thailand สนับสนุนโดย น้ำยาล้างห้องน้ำ Magiclean Active AIS 5G ครีมเทียมข้นหวานตราพาเลส มาม่าโอเคเจเนเรชั่น
มาแล้วครับรอบแจ็คพอตของเรานะครับมีเงินรางวัล 100,000 บาทรอคุณอยู่นะครับผมขอบอกเลยว่าคุณได้2คนที่เก่งมากๆนะฮะแล้วโอกาสมีอย่างมากเลยทีเดียวนะฮะถ้าเกิดคุณทำได้แล้วก็วันนี้กลับบ้านพร้อมเงิน 100,000 บาทนะครับถ้าเกิดว่าคุณทำครบ10ชื่อเท่านั้นกลับไปกัน 100,000 บาททันทีถ้าไม่ถึง10ชื่อชื่อละ 2,000 บาทนะครับผมพร้อมไหม
พร้อมครับ
ปรึกษาการเตรียมกันเรียบร้อยแล้วนะ
ครับ
เรียบร้อยค่ะ
วิธีการใบ้จะเป็นอย่างไรถ้าพร้อมแล้วไปซุปตาเต็ม10ครับประจำที่ครับ เอาแล้วนะบริหารเวลากันเองนะครับ90 วินาทีจะมีนาฬิกาอยู่ที่มุมจอ ถ้าหมดเวลาเมื่อไหร่ได้10ชื่อพวกคุณเฮฮากันเลยนะครับเดี๋ยวผมไปนับตังค์ให้ พร้อมเตรียมตัว เริ่ม
แฟนแดนวรเวท
แพตตี้อังสุมาลิน
แฟนนกสิทุย
อ้าวมีคำว่านกครับข้ามไปเลยฮะ
คือเป็นอาการ
แบบเขินอะไร
เขินชื่ออะไร ผู้หญิงผู้ชายอยู่ด้วยกันแหมผู้หญิงจะชอบ
ข้าม
ข้าม
พิธีกรรายการ Today Show
พักสักครู่
ไตรภพลิมพัฒน์
ถูก
ไตรภพ
ชื่อเล่นชื่อเล่นชื่อเล่น
ต่อยไตรภพ
แฟนมารีเบอร์เนอร์
กันเดอะสตาร์
ชื่อจริงชื่อจริง
กันนภัทร
เวลาเปิดไฟมันจะ
เอางี้
ข้ามเลยข้ามเลย
ข้ามเลยข้ามเลย
เพลงอะไรนะห่างกันสักพักห่างกันสักพัก
หวาย
หวายอะไร
อะไร
หวายคามิกาเซ่
ข้ามข้ามข้ามชื่อจริง
ข้ามไปแล้วครับ
พระเอกอะไรนะ
ข้าม
ข้าม
นักฟุตบอลบาร์เซโลนา
บาร์เซโลนา
ปันเหยินเหยินปันเหยินเหยินเมื่อก่อนอยู่
โรนัลดินโญ่โรนัลดินโญ่
เมื่อก่อนอยู่ลิเวอร์พูลจอมกัด
โอ๊ยข้าม
โอเค
ข้าม
เป็นแอร์โฮสเตสตอนนี้ป่วยอยู่
ข้าม
โอเค
ข้าม
โอ้โหคู่จิ้นของพระเอกขั้นกูอ่ะที่เป็นคู่จิ้นกับวิน
ไบ
ไบอะไรชื่อจริง
ข้ามข้าม
อะไรตกลงมา
เป็นนักข่าวตกลงมา
หมดเวลาโอ้โหอันนี้ต้องขอบอกว่าพอมีชื่อจริงเข้ามานะฮะเริ่มยากเลยอ่ะเชิญมายืนตรงนี้ไม่ถึง10ชื่อนะฮะแน่นอนครับต้องไปชื่อละ 2,000 บาทแล้วนะฮะ มีหลายชื่อที่พอเจอเข้าไปปุ๊บนึกชื่อไม่ออกตอนนี้คุณได้ไปทั้งหมด3คนนะฮะวันนี้ต้องมีเงินกลับบ้านแน่นอนแต่ได้ไปแค่ 6,000 บาทมาดูกันครับว่ามีชื่ออะไรบ้างได้แพตตี้ไปนะครับตะกี้มีฟาวคุณนกฉัตรชัย
ขอโทษ
นะฮะแล้วก็ เวลาผู้ชายกับผู้หญิงก็อยู่ด้วยกันเขารู้สึก
เขินอะไรเขิน
อาย
อายอะไร
อายกมลเนตร
ไอ้นี่ถ้าเกิดว่าแข่งขันในช่วงแจ็คพอตของเรานะแล้วแข่งขันว่าใครพูดข้ามได้มากกว่ากันนะ หมอชนะเลยนะข้าม
ข้ามอะไร
ข้ามไม่รู้ไอ้ข้ามไปก่อนข้ามไปก่อนอ่ะอันนี้วันนี้กลับบ้านไป 6,000 บาท ขอบคุณมากครับคุณมอสครับขอบคุณเหล่าซุปตาทุกท่านนะครับคุณผู้ชมทางบ้านถ้าอยากปาร์ตี้กับเราสมัครมาตามที่อยู่ด้านล่างวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ Hollywood Game Night Thailand พบกันอาทิตย์หน้า 6:20 น.ทางช่อง 3 กดหมายเลข 33 สวัสดีครับ
ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ดูแลช่องปากซิสเทมมาครีมอาบน้ำโชกุบุสึโมโนกาตาริโตโยต้าโคโรราคลอสสกอตเพียวเร่เทนเบอรี่นมข้นหวานตราพาเลส AIS 5G ยูโรเค้กมองเฟลอน้ำแร่ 100% จากธรรมชาติ